ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าว ไมชาเนลนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินชมสวนจตุจักรนะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นสวน ในใจกลางกรุงนะครับ หากท่านใดอยากมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับผม สามารถลงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีจตุจักรได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสวนเดินเล่นนะครับผม ใจกลางเมืองนะครับ หรือว่าใจกลางกรุงก็ได้นะครับผม สามารถเดินทางมาได้โดยนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที ได้นะครับ
จากสำนักงานสวนสาธารณะจตุจักร คุณออนจิราชุมตรี คุณออนจิราชุมตรี ขอให้มารับเอกสารคืนได้ที่สำนักงานสวนสาธารณะจตุจักรนะครับ ประกาศ คุณออนจิราชุมตรี
อันนี้ ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็น
ขอให้มารับเอกสารคืนได้ที่สำนักงานสวนสาธารณะจตุจักรได้ครับขอบคุณครับ
สถานีรถไฟเอ็มอาร์ที นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ส่วนข้างบนนั้นจะเป็น รถไฟฟ้า บี ที เอส ลอยฟ้านะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้รถไฟฟ้าใต้ดินน่าจะดูจากข้างล่างนะครับ อันนี้คือตอนแรกที่ผมมา หลายปีแล้วนะครับผม จะเดินเข้าสวนแต่ดันไปเดินอ่ะนะ เดินเข้าไปในรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะ รถไฟฟ้าใต้ดินนะ ผมก็เลยเข้าสวนไม่ได้นะครับ พอลงไปแล้วเห็น รางรถไฟข้างล่างเลย โอ้โหมาดูอีกทีนึกว่าเขา พัฒนาไปไกลแล้วนะครับผมมีรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยนะครับ อยู่ข้างล่างเลยนะ แต่ถ้ามีโอกาสจะลงไปถ่ายให้ดูนะครับผม ข้างบนก็เป็นรถไฟฟ้าลอยฟ้านะครับ บี ที เอส นะครับ เชื่อมกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาเดินชมสวนจตุจักรนะครับ สวนนี้จะเล็กกว่าสวนหลวงรเก้าเยอะเลยนะครับผม คนมันก็เลยดูเหมือนว่าคนเยอะนะครับ เพราะว่าสวนมันเล็กนะ คนก็ไม่ได้เดินไปไหนนะครับ อันนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับ แต่ถ้าช่วงหัวค่ำน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าที่เห็นนี้เป็น รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะ ส่วน ตรงนู้นบนถนนจะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เข้ามา เดินชมบรรยากาศสวน นะครับผมในวันหยุดนะครับ สามารถมาเดินเล่นได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับที่ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่เข้ามาเดินชม สวนจะถ่ายรูปกับ สะพานนี้นะครับผมมีสองสะพานนะครับ เหมือนเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผม ถ้าเกิด มาแล้วไม่ถ่ายรูปนี่แสดงว่ามาไม่ถึงสวนจตุจักรนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสถานีรถไฟชื่อตามจตุจักรเลยนะครับผมถ้านั่งไปต่อนี้ก็จะไป แถวอนุสาวรีย์ชัยแล้วก็เข้าไปแถวสยามนะครับผม น้ำเหมือนเขาเปลี่ยนน้ำใหม่เลยนะครับ ใสเลยนะครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนี้แน่เลยนะครับท่านผู้ชม สะพานฝั่งนั้นก็มีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินชมแล้วนะครับผมว่า สวน นี้จะใหญ่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเดินอ้อมให้สุดเลยนะครับเดี๋ยวค่อย กลับนะครับผม คือพอดีวันหยุดก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับผม ก็เลยมาพักผ่อนนะครับพักผ่อนสมองให้ร่างกายของเราได้แบบ ได้เหมือนได้ปลดปล่อยนะครับผมเวลาเรามาเดินออกกำลังกายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตึกนี้นะครับผม เขากำลังสร้างอยู่นะครับ ที่เขาจะ สร้างตึกเชื่อมกันแน่ครับท่านผู้ชม จะเห็นตรงกลางจะ จะมีช่องนะครับผมแต่ว่าด้านบนมันจะเชื่อมกันนะครับ เขาก็ ทำได้เนาะวิศวกรไทยเนี่ย เก่งนะครับผม เก่งตั้งแต่ ไอ้สร้างรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะครับ แบบคือ ในประเทศเรามันไม่มีนะครับพอดีมาเห็นแบบนี้มันก็ ทำให้เราอึ้งไปเลยนะครับผม ว่าเขาสร้างได้ยังไงนะครับ แต่อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่สร้างนี่คือคนไทยแท้ๆหรือเปล่าหรือว่าเป็น วิศวกรต่างประเทศนะ นี่นะครับผมตึกตึกนี่ยังยังว่าง่ายนะ คือมันก็ อยู่ข้างบนนะมันอาจจะใช้อะไรสร้างใช้เครน ใช้อะไรยกได้นะครับแต่พอเป็น รถไฟฟ้าใต้ดินนะ มันอยู่ใต้ดินนะครับผม เขาสร้างกันยังไงนะครับ แล้วเวลาฝนตกล่ะครับน้ำมันจะไปไหน น้ำมันไม่เข้าด้วยนะครับผม เขาก็ทำได้นะครับ นี่เดินไปเดินไปเรื่อยนะครับผมเดินไปเรื่อย เดินป่าไปเรื่อย เดินสวนนะครับออกกำลังกายพักผ่อน พักผ่อนร่างกายพักผ่อนสมองนะครับ เขาเดินมาเป็นคู่กันนะครับ เราเดินคนเดียวนะครับ จุดจุดนี้น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่เป็น จุดเช็คอินหรือว่าจุดถ่ายรูปนะครับ นี่นะครับมุมกล้องก็จะ ได้ประมาณนี้นะสมมติว่าถ้าเกิดเขาสร้างตึกเสร็จแล้วนะครับผม พอคนมายืนถ่ายรูปก็จะมาถ่ายตรงนี้นะครับถ่ายตรงนี้จะต้องถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกดินนะครับเพราะว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับถ้าถ่ายย้อนแสงไปกล้องไม่ดีก็จะไม่สวยนะครับต้องรอให้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วค่อยมีแสงแดดส่องมาฝั่งนี้นะครับถึงจะถ่ายสวยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานอีกสะพานหนึ่งที่เป็นสะพาน สำหรับ เอามาถ่ายรูปนะครับ โอ้ นี่หลายสะพานเลยนะครับท่านผู้ชม สามสะพานนะครับ ฝั่งนู้นอีกสะพานหนึ่งนะครับตรงทางเข้านะ จะเห็นข้างบนนั้นไหมครับ ข้างบนนั้นคือ สถานีรถไฟ จตุจักรนะครับสถานีรถไฟ บี ที เอส นะครับ หนึ่งสะพาน ฝั่งนี้ก็เป็นอีกสะพานหนึ่งนะครับ น่าจะมีสามสะพานหรือเปล่านะครับผม ตรงนี้ปลาน่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางสะพานฝั่งนั้นนะครับ วันนี้อากาศดีด้วยนะครับผมไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ อยู่ดีๆฝนก็ตกเฉยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแผนที่สวนนะ แผนผังสวนไม้นะครับ ในบริเวณนี้นะครับ ใช่หรือเปล่านะครับ ขนาดแดดไม่มียังร้อนนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็ถ่ายนะครับ ร้อนก็ถ่ายนะครับ เพื่อ เอฟ ซี บ่าวไมชาเนลนะครับ อันนี้เป็นบันไดที่สามนะครับ สะพานหรือว่า บันไดข้ามแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวให้ดูตึกนี้ใกล้ๆนะครับ คือ มันไม่กว้างนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันยาวนะครับ คือเดินมามันก็ยังไม่สุดนะ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ คือฝั่งที่ผมเดินมาตอนนั้นเป็นฝั่ง ที่ติดกับ ตลาดนัดจตุจักรนะครับ ฝั่งนี้จะรู้สึกเย็นหน่อยนะครับเพราะว่ามีต้นไม้เยอะนะครับ แต่แปลกนะครับรู้สึกว่าเหมือนพวกจะ กระรอกจะไม่มีนะครับ หรือว่าไม่มีใครให้อาหารมันแล้วนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่นะเยอะเลยนะครับผมท่านผู้ชม ฝั่งนี้จะเป็นโซนต้นไม้ใหญ่แล้วนะ คือจริงๆก็ไม่เคยเข้ามานะครับผมเคยเข้ามาผ่านๆนะแต่ว่ายังไม่ได้เคยเดินทั่วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเดินให้ดูเลยนะครับผมว่า สวนหลวงสวนขอโทษทีครับท่านผู้ชมสวนจตุจักรนี่มันใหญ่ขนาดไหนนะครับ คือวันนี้มันไม่มีแสงแดดนะคือ ใช้ GoPro ถ่ายไม่ได้นะครับท่านผู้ชม คือตัว GoPro นี้ถ้าเกิดถ่ายใน ที่มืดหรือว่าในที่ที่ไม่มีแสงแดด ตัว ภาพที่ได้ออกมามันจะไม่ค่อยดีนักนะครับ มันจะออกมามืดๆนะครับมันไม่คมชัดนะครับ ต้องใช้มือถือถ่ายนะ โอ้แถวนี้ต้นไม้ใหญ่เต็มเลยนะครับผม มีต้นไม้กินได้ด้วยนะครับ มีทั้งกินได้แล้วก็กินไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ไม่ได้กินต้นมันนะกินกินกินยอดมันหรือว่ากิน ผลมันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรถไฟฟ้าฝั่งนี้นะ คือจะเลาะๆรถไฟฟ้ามาเลยนะครับผม รถไฟฟ้าลอยฟ้านี่ผมเคยนั่งแล้วนะแต่ยังไม่เคยนั่งไอ้รถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่ารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ อยากลองนั่งเหมือนกันนะครับว่ามันจะไปโผล่ไหนนะ มันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดเราลงไปนั่งข้างล่างนะครับเราจะหายใจได้ไหมนะครับ คือกลัวแบบเป็นคน เหมือนคน อันนะเดี๋ยวนะมีน้ำอ่ะท่านผู้ชม เหมือนคนไม่เคยขึ้นลิฟต์นั่นแหละครับเวลาไปขึ้นลิฟต์แล้วมันรู้สึกเหมือน จะ หายใจไม่ออกนะผมคนหนึ่งนะครับ คือก็ก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยขึ้นลิฟต์เลยนะครับไม่อยากขึ้นด้วยนะครับ ฝนมันเพิ่งตกเมื่อคืนนี้นะ พื้นมันเลย ชุ่มไปด้วยน้ำนะครับชุ่มแฉะ นี่นะครับ ที่ที่เห็นข้างบนนี้เตี้ยๆจะเป็นรถไฟฟ้าจะมาทางนี้นะครับผม เดี๋ยวเราดูรถไฟฟ้าด้วยกันนะครับ รถไฟฟ้าไปแล้วนะครับผม ขบวนนี้ยาวอยู่นะ อ๋อ หลายตู้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งนะตอนมานะ ขบวนนี้ก็ยาวเหมือนกันนะครับ รถไฟขบวนนี้จะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือว่าเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับที่เราจะนั่งกลับไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับผม แล้วเราก็จะกลับที่ทำงานเรานะ ฝั่งนี้จะมีแต่ต้นไม้นะครับ ไม่ค่อยมีผู้คนเข้าไปมากนักนะครับผม แต่ผมจะ เดินไปนะครับ เดินไปให้ท่านผู้ชมได้ ดูได้รู้ด้วยกันนะครับผมให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูนะครับว่าสวนจตุจักรนี่เป็นยังไงนะครับผม หากเผื่อท่านใดอยากมาเที่ยวในช่วงวันหยุดนะครับ ก็สามารถเข้ามาเดินเล่นได้นะครับผม มัน กว้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามัน มันยาวเหมือนกันแต่ว่ามันไม่กว้างนะ เออ นั่นแหละครับ ฝนตก เปียก แถวนี้ไม่ค่อยมีคนนะเดี๋ยวจะเดินไปฝั่ง ที่ทางเราเข้ามาดีกว่า น่าจะสุดแล้วนะเดินไปฝั่งนี้ก็จะสุดแล้วเพราะว่ามองเห็นรั้วแล้ว